ฉ่าย สรุปต้องเปลี่ยนหม้อนะครับ ง่ายๆ สไตล์เชฟริมทาง สวัสดี วันนี้จอมพงเชฟริมทางจะมานำเสนอเมนูจับฉ่าย มาเตรียมผักจับฉ่ายกันเลยครับ หัวไชเท้า หั่นใหญ่ๆเลยนะครับ จับฉ่ายของเราจะได้หวาน อย่างนี้เลย แครอทครับหั่นใหญ่ๆเหมือนหัวไชเท้าเลย หั่นผักกวางตุ้งครับ หั่นผักคะน้า กะหล่ำปีครับ หั่นใจมันออกนะหั่นแกนมันอะ แข็ง แล้วก็หั่นใหญ่ๆเลย หั่นหมูสามชั้นเลยนะครับ ชอบยังไงหั่นใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ ชอบเลยครับ เตรียมมาไปล้างครับ ตำสามเกินครับ หั่นให้มันเล็กๆหน่อยจะได้ตำง่ายๆ กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยครับ โขลกเอาแค่หยาบๆพอนะครับ เริ่มกันเลยครับ เทน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ กระทะผมเป็นเทฟลอนอยู่แล้วด้วย แฟนซื้อใหม่ให้ เอาสามเกลอลงไปผัดให้หอมเลยครับ หอมแล้วครับได้ที่ใส่หมูเลย เราล้างให้สะอาดแล้วนะ ผัดให้หมูมันตึงครับ หมูตึงๆได้ที่แล้วนะครับ ใส่ ผักลงไปผัดต่อเลย จะเป็นแครอทกับหัวไชเท้านะครับโอ้โหเฮ้ย กระทะชักเล็กไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรผมเตรียมไว้จะเปลี่ยนหม้ออยู่แล้ว ผัดไปได้สักพักหนึ่งผมก็ใส่เปลี่ยนหม้อเลยนะเดี๋ยวจะใส่ผักต่ออีกแล้วก็ใส่น้ำปรุงรสเลย เราก็ทยอยใส่ผักคะน้าผักกวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำที่เราหั่นแล้วล้างเตรียมไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ทยอยใส่ผัดลงไป ผักเริ่มยุบตัวแล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำเลย สรุปต้องเปลี่ยนหม้อนะครับ มันจะได้สะดวกกับการถ่ายทำ เดี๋ยวผมจะปรุงไว้เลยแล้วก็เคี่ยว20 นาที มาปรุงกันเลย ใส่ผงปรุงรสก่อนนะครับ นิดเดียวพอ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊ว ฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะเช่นกัน น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ1 2แล้วเคี่ยวไว้20 นาทีนะครับให้ผักเปื่อยให้หมูเปื่อยให้หมดก่อน แล้วมาดูกันอีกทีครับ ผ่านไป20 นาที ผักเริ่มเปื่อยแล้วก็เริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงเพิ่มกันเลยเท่าเดิมเลยนะครับอย่างละ2ช้อน น้ำมันหอย1ช้อน2ช้อนซีอิ๊วขาวอีก2ช้อน ฝาเขียวอีก2ช้อนเหมือนกันครับ เมื่อปรุงเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ ก็เคี่ยวต่อไปอีกสัก20นาที แล้วค่อยมาดูกันใหม่ ผ่านไป30นาทีไวเหมือนโกหก รสมันนุ่ม พอแล้วครับ จบ ยิ้มได้แล้ว ใส่พริกไทยหน่อย หอม น้ำเจ้มจนมากอ่ะ ผักนุ่มเปื่อย หมูก็เปื่อย นุ่ม โอ้โห ชิ้นเบ้อเร่อเลย ตายแล้ว ไม่ยากเลยอ่ะ ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ในเวลาเคี่ยวมันเนี่ยแหละ เดี๋ยว ยังชิมไม่ได้ ขอถ่วงเวลาก่อน โอ้ อร่อยอ่ะ นุ่ม หมูนุ่ม น้ำอร่อย ดูที่ผมทำอ่ะ แทบจะไม่ปรุงอะไรมากเลยนะ อย่างนั้นจริงๆเลย อร่อย โอ้ย ร้อน น้ำมันโดนเคี่ยว ผักเปื่อยหมดเลยอ่ะ นุ่ม มีความหวานของผักเต็มๆเลย เป็นเมนูสุขภาพได้เลยนะครับ ตัวนี้ อร่อยครับ ไปลองทำกินกันดูครับ ง่ายๆ สไตล์เชฟริมทาง